เป็นไปได้ไหม Kawasaki ZX-9R ท้าสู้ R9 แย่งบัลลังก์ ZX-6R MotoRival จะพาไปดูกัน Kawasaki ZX-9R รถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตสายสนามคลาสกลางคันใหม่จาก Kawasaki มีโอกาสมากแค่ไหนที่จะเปิดตัวในอนาคต เพื่อมาแทนที่ตัวแรงในปัจจุบันอย่าง ZX-6R ตามกระแสรถแนวซูเปอร์สปอร์ตในยุคใหม่ที่แห่ทำเครื่องใหญ่กันหมด ซึ่งถูกบุกเบิกโดย Yamaha R9 และ Ducati Panigale วี ทู อย่างที่เรารู้กันดีว่าความนิยมของรถมอเตอร์ไซค์ในกลุ่มซูเปอร์สปอร์ตที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบ สี่ สูบเรียง หกร้อย ซีซี นั้นตกต่ำลงเป็นอย่างมากในยุคนี้ ส่วนหนึ่งก็เป็นผลมาจากเศรษฐกิจโลกที่ตกต่ำและความต้องการของตลาดที่เปลี่ยนไปทำให้ผู้ใช้ต้องการรถที่ใช้งานในชีวิตประจำวันได้คุ้มค่ามากกว่าเดิม ส่งผลให้ค่ายรถหลายรายเลือกที่จะทิ้งรถในกลุ่มซูเปอร์สปอร์ตที่เป็นเหมือนกับลูกคนกลางออกไป แล้วทุ่มทุนพัฒนาลูกคนโตอย่างกลุ่มซูเปอร์ไบค์ที่ทำกำไรมากกว่า แถมยังใช้โปรโมทได้ดีกว่าผ่านรายการ World Superbike และด้วยความที่เครื่องยนต์สายสปอร์ตนั้นยังพัฒนาให้ผ่านมาตรฐานไอเสียในปัจจุบันได้ยาก การพัฒนาเครื่องยนต์ประเภทนี้ออกมาหลายเครื่อง แถมยังมียอดที่ไม่ดีจึงเป็นแนวทางธุรกิจที่ไม่ฉลาดนัก เรื่องนี้ส่งผลให้ผู้จัดการแข่งขัน World Super Sport ได้ทำการปรับกติกาใหม่ให้เครื่องยนต์สายถนนลูกใหญ่สามารถใช้ลงแข่งขันได้ ทำให้เราได้เห็นรถอย่าง Yamaha R เก้า Ducati Panigale วี ทู เค ที เอ็ม เก้าเก้าศูนย์ อาร์ ซี อาร์ ถูกเปิดตัวออกมาในเวลาใกล้เคียงกันของปีที่แล้ว นอกจากนี้ยังมีความเป็นไปได้ด้วยว่า Suzuki และ Honda ก็อาจจะดำเนินแนวทางเดียวกันในอนาคตอันใกล้ทำให้ตอนนี้ผู้เล่นในเวที World Super Sport ที่ยังไม่มีข่าวการปรับแนวทางการพัฒนาตัวแข่งรุ่นใหม่จึงเหลือแค่ Kawasaki กับ ZX-6R ที่ใช้เครื่องยนต์ขนาด หกร้อยสามสิบหก ซีซี คำถามคือค่ายเขียวมีทางเลือกอะไรบ้างหากต้องการตามขบวนรถเครื่องใหญ่กับเขาบ้าง ทางเลือกแรกที่ง่ายที่สุดน่าจะเป็นการพัฒนา แซด เก้าร้อย ให้กลายเป็นรถสปอร์ตเต็มตัว โดยอาจจะใช้วิธีการเพิ่มแฟริ่งบังลมขนาดใหญ่เข้าไปรอบคันพอเป็นพิธี หรือถ้าอยากเล่นใหญ่หน่อยก็อาจจะลงทุนพัฒนาชุดเฟรมและสวิงอาร์มสายสปอร์ตเข้ามาเลย แบบเดียวกับที่ Yamaha และ เค ที เอ็ม ทำนั่นเอง แต่อาจจะติดปัญหาที่เครื่องยนต์ลูกเดิมที่ใช้อยู่นั้นค่อนข้างเก่าและไม่สปอร์ตดุดันเท่าคู่แข่ง แถมยังมีน้ำหนักมากเนื่องจากมีลูกสูบที่เยอะกว่าชาวบ้านเขา ถ้าจะแก้ปัญหาตรงนี้ให้ถึงราก Kawasaki ก็จำเป็นต้องปรับปรุงเครื่องยนต์ลูกเดิมชุดใหญ่ตามไปด้วย อีกแนวทางหนึ่งที่พอจะเป็นไปได้คือการเปลี่ยนจากการพัฒนารถรุ่นใหม่บนพื้นฐานของ แซด เก้าร้อย มาเป็นการขยายเครื่องยนต์ของ ZX-6R รุ่นปัจจุบันให้มีปริมาตรกระบอกสูบใหญ่ขึ้น ทันสมัยมากขึ้น และมีพละกำลังในรอบต่ำมากขึ้นแทน เพราะนี่ก็เป็นวิธีที่ Triumph ใช้กับตัวแข่ง Daytona เจ็ดหกห้า ซึ่งพัฒนาต่อยอดมาจาก Daytona หกเจ็ดห้า แต่ข้อเสียคือรถรุ่นใหม่บนพื้นฐานรถสปอร์ตแบบนี้อาจจะพัฒนาต่อไปเป็นรถแนวอื่นได้ยากกว่าแทน หรือถ้าหากว่าค่ายเขียวอยากจะเล่นใหญ่ลงทุนก้อนโตแบบทีเดียวจบ ก็สามารถใช้วิธีพัฒนาเครื่องยนต์ลูกใหม่จากศูนย์ แล้วให้เครื่องยนต์ลูกนั้นมาแทนที่เครื่องยนต์ของ แซด เก้าร้อย และ ZX-6R ไปพร้อมๆกันทีเดียวเลย ซึ่งวิธีนี้จะช่วยลดต้นทุนได้ในระยะยาวดีที่สุด เพราะไม่จำเป็นต้องผลิตเครื่องยนต์หลายแบบแยกกันอีกต่อไปแล้ว ซึ่งนี่เป็นวิธีที่ Ducati เลือกใช้กับ Panigale วี ทู รุ่นใหม่ที่ใช้เครื่องยนต์ใหม่ที่เกิดจากการผสมเครื่องยนต์สายถนนกับสายสนามเข้าไว้ด้วยกัน แล้วทุกคนล่ะครับ ถ้าเกิดว่า Kawasaki ZX-9R ถูกผลิตขึ้นมาจริง ทุกคนอยากจะให้มันพัฒนาไปในทิศทางไหน หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย